เฮ้ย ถึงเวลาแล้วสิ จะไปเกณฑ์ทหารดี หรือผ่อนผันดี ทางนี้ก็ดี ทางนี้ก็ดี เลือกไม่ถูกเลย อืม คิดออกแล้ว ฮะ เอาอย่างนี้ อืม นี่แหละคือวิธีที่ดีที่สุดที่ฉันเลือกมา
ผ่อนผัน ไม่ผ่อนผัน ผ่อนผัน ไม่ผ่อนผัน ผ่อนผัน ไม่ผ่อนผัน ผ่อน
ผัน ไม่ผ่อนผัน ผ่อนผัน
ครับสวัสดีครับมาติดต่อเรื่องอะไรครับ
มาส่งเอกสารการผ่อนผันการเกณฑ์ทหาร
อ๋อโอเคงั้นช่วยกรุณาวัดอุณหภูมิหน่อย
อ๋อครับ
แล้วก็เชิญห้องวิชาการ
ครับผม ขอบคุณครับ มาส่งเอกสารผ่อนผันทหารครับผม สำหรับเอกสารที่จะต้องเตรียมมาในวันที่จะผ่อนผัน เราไปตามกันเลย หนึ่ง หนังสือสำคัญการขึ้นทะเบียนทหารหรือสดเก้าจำนวนสองชุด สอง สำเนาหมายเรียกเข้ารับราชการทหาร สดสามสิบห้าจำนวนสองชุด สาม สำเนาทะเบียนบ้านจำนวนสองชุด สี่ สำเนาบัตรประชาชนจำนวนสองชุด ห้า สำเนาบัตรนักศึกษาจำนวนสองชุดสำหรับนักศึกษาปีหนึ่งที่ยังไม่ได้บัตรนักศึกษาให้มาติดต่อฝ่ายทะเบียนเพื่อออกบัตรนักศึกษาชั่วคราว อย่าลืมกันนะครับ สามารถมายื่นได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่